มอบรัก บำเรอใจตอนที่10อดีตภรรยาของเขา เธอรู้ว่าสถานะของเธอไม่เหมาะสมแต่ถ้าพูดอีกหนิงอี้เฉิงก็ทำเพื่อเธอจนเมาแบบนี้แล้วแต่เธอแล้วกันแล้วเธออย่ามาโทษว่าฉันไม่เตือนมาดามกู่มุ้ยปากนั่งลงคิดเงินซูหนานจือพยุงเขาออกไปที่จอดรถหันกลับไปมองชายหนุ่มที่ไม่รู้สึกตัวอยู่ตอนนี้เฮ้กุญแจรถคุณล่ะหนิงอี้เฉิงพูดเสียงเบาขี้นิ้วไปที่กระเป๋ากางเกงตัวเองซูหนานจือเอื้อมมือออกไปค้นหาในกระเป๋ากางเกงเขาก็หาไม่เจออยู่ไหนล่ะเธอมีน้ำเสียงที่รีบร้อนขณะที่เขากำลังสำรวจข้อมือของเธอถูกมือของชายหนุ่มจับไว้ ซูหนานจือเงยหน้ามองอย่างประหลาดใจริมฝีปากบางของชายหนุ่มกดแนบหูของเธอพูดละมุนอ่อนโยนอย่างขบขันก็คุณลูกตรงนั้นของผมฉันกำลังหากุญแจรถคุณอยู่คุณอย่ามากวนโมโหซูหนานจือขมวดคิ้วพร้อมตบไปที่มือของเขาชายหนุ่มยิ้มน้อยๆกุญแจรถอยู่นี่เขาหยิบกุญแจรถมาห้อยไว้ที่ปลายนิ้วโบกไปมาต่อหน้าเธอรีบให้ฉันสิฉันจะไปส่งคุณกลับบ้านซูหนานจือถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายผู้ชายคนนี้ไร้เดียงสามากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันหนิงอี้เฉิงขมวดคิ้วและยิ้มอย่างชั่วร้ายจูบผมก่อนผมจะให้น่ารำคาญจริงๆซูหนานจือขบฟันอย่างหน่ายใจและจอปอระทับริมฝีปากไปที่มุมปากของเขาแบบนี้พอใจหรือยังจูบก็แน่นขึ้นแผงอกแกร่งที่ร้อนรุ่มของชายหนุ่มแนบชิดกับร่างบางของเธอคลื่นความร้อนที่คลุมเครือไหลผ่านระหว่างทั้งสองคนผู้ชายโน้มตัวเข้ามาใกล้ริมฝีปากบางๆในตาสีดำโน้มตัวมาใกล้ริมฝีปากของเธออย่างคลุมเครือประธานหนิงไม่ได้นะที่นี่ไม่ได้ซูหนานจือหลบเลี่ยงจูบของเขารีบผลักไหล่เขาออก เขาพ่นลมร้อนที่ผสมกลิ่นไวน์รดลงบนใบหน้าเธอน้ำเสียงเย็นลงกว่าเดิมมากผสมผสานกับความเยือกเย็นคุณปฏิเสธผมมากี่ครั้งแล้วปฏิเสธซูหนานจืองุนงงเล็กน้อยหนิงอี้เฉิงหลับตาลงเล็กน้อยหัวของเขาตกลงบนไหล่ระหงของเธออย่างแรงพูดเสียงอู้อี้อยู่ในหูของเธอซูหวินซูหนานจือใบหน้าแข็งทื่อร่างที่หนักหน่วงของชายหนุ่มพิงร่างกายของเธอมันทำให้เธอหายใจไม่ออกซูหวินลู่ซูหวินอดีตภรรยาของหนิงอี้เฉิง ซูหนานจือรู้สึกวุ่นวายในใจขึ้นมาอย่างฉับพลันพูดกับผู้ชายบนไหล่อย่างไม่ลังเลฉันไม่ใช่ลู่ซูหวินปล่อยฉันเธอหมุนตัวไปเปิดรถดันชายหนุ่มเข้าไปอย่างไร้ความปราณีจนเกิดเสียงปังเพราะกระแทกกับประตูรถหลังจากนั้นก็เดินไปฝั่งคนขับแล้วสตาร์ทรถรถเพิ่งจะขับออกจากลานจอดรถชายหนุ่มก็กระโจนมาโอบไหล่เธอทันทีหนิงอี้เฉิงคุณอยากตายหรือไงปล่อยมือออกไปซูหนานจือตกใจจนแทบกระโดดรีบเหยียบเบรกหนิงอี้เฉิงมัดแขนเธอไว้จ้องเข้าไปในดวงตาของเธออย่างจริงจังคุณโกรธเหรอ ฉันเปล่าซูหนานจือกัดปากผลักเขาออกอย่างอารมณ์เสียเอนตัวไปคาดเข็มขัดนิรภัยให้เขาประธานหนิงรบกวนคุณนั่งให้ดีหน่อยฉันไม่อยากจะตายไปพร้อมกับคุณหนิงอี้เฉิงก็งอตัวเหมือนเดิมเสียงหายใจเร็วสม่ำเสมอดังมาซูหนานจือสูดลมหายใจเข้าลึกๆกุมขมับอย่างหน่ายใจเมื่อเดินทางไปถึงเจ้าหน้าที่รปภ.บอกกับเธอว่าสวนโมลี่โฮวาคฤหาสน์ของหนิงอี้เฉิงอยู่ส่วนลึกที่สุด หลังจากเธอจอดรถเสร็จเงยหน้าขึ้นมองไปที่คฤหาสน์สูงใหญ่และหรูหราแห่งนี้อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแม้จะรู้ว่าหนิงอี้เฉิงไม่ใช่คนธรรมดาแต่ก็ไม่เคยมาบ้านของเขาเมื่อได้เห็นครั้งแรกมันใหญ่กว่าที่เธอจินตนาการไว้มากซูหนานจือดับรถพยุงหนิงอี้เฉิงลงจากรถมาถึงหน้าประตูกดกริ่งเบาๆใครเสียงฝีเท้าที่นุ่มนวลดังมาจากในบ้านมาพร้อมเสียงที่ไพเราะอ่อนหวานซูหนานจือชะงักครู่หนึ่งพูดออกมาอย่างติดอ่างเล็กน้อยสวัสดีค่ะฉันเป็นเพื่อนของคุณหนิงวันนี้คุณหนิงไปที่โรสบาร์และดื่มไปเยอะฉันเลยมาส่งเขาประตูบ้านเปิดออกใบหน้าที่ละเอียดอ่อนและสง่างามปรากฏขึ้นที่ประตูผมยาวสลวยของหญิงสาวถูกกวาดไว้รวมอยู่ที่ไหล่ข้างหนึ่งมีเงาจางๆในดวงตาที่จ้องไปที่ซูหนานจือซูหนานจือมองใบหน้าหญิงสาวหายใจเข้าเบาๆเป็นลู่ซูหวินอดีตภรรยาของหนิงอี้เฉิง ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอที่บาร์ครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้มองอย่างละเอียดครั้งนี้ได้เจอซูหนานจือเพิ่งจะเข้าใจถึงคำที่ว่าผู้หญิงที่สูงศักดิ์สมแล้วที่เป็นทายาทพันล้านของตระกูลลู่เมื่อเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นความสง่างามที่เหนือชั้นยากจะหาใครเทียบทั้งสองดูเหมือนจะมองหน้ากันอยู่นานลู่ซูหวินเริ่มพูดขึ้นก่อนพูดด้วยรอยยิ้มจางๆเสียงที่มีไหวพริบอี้เฉิงนี่จริงๆเลยทำไมดื่มจนเป็นแบบนี้ไปได้ ตอนที่11ตัดไม่ขาดหัวใจวาวุ่น ตอนที่11ตัดไม่ขาดหัวใจวาวุ่น ขณะที่พูดมืออันดูดีของเธอยื่นออกมารับร่างของหนิงอี้เฉิงค่อนข้างออกแรงประคองเขาไว้เงยหน้าขึ้นยิ้มขณะมองซูหนานจือขอบคุณที่คุณมาส่งเขากลับไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงแซ่อะไรคะฉันแซ่ซูค่ะซูหนานจือตอบตามความจริงโดยไม่มีการป้องกันใดๆคุณซูเพื่อแสดงคำขอบคุณคืนนี้คุณอยู่พักผ่อนเถอะยังไงเวลามันก็ดึกแล้วผู้หญิงคนเดียวอย่างคุณอยู่ข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยลู่ซูหวินมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยยิ้มขณะพูดขึ้นไม่ต้องค่ะไม่ต้องซูหนานจือสับสนรีบโบกมือปฏิเสธเธอจะอยู่บ้านหนิงอี้เฉิงได้อย่างไรกัน เข้ามาเถอะค่ะลู่ซูหวินขมวดคิ้วสวยจับข้อมือเธออย่างกระตือรือร้นคืนนี้มีพายุไต้ฝุ่นหนักอยู่ดีกว่าซูหนานจือยังไม่ได้ตอบสนองทั้งร่างก็ถูกลู่ซูหวินดึงเข้าไปภายในบ้านคุณนั่งสักพักก่อนฉันจะขึ้นไปส่งอี้เฉิงกลับห้องนอนค่ะซูหนานจือนั่งในห้องรับแขกมองรอบๆที่กว้างขวางและสว่างการตกแต่งสไตล์ยุโรปที่สวยงามวิจิตรราวกับอยู่ภายในปราสาทเลย เป็นครั้งแรกที่มาเยี่ยมบ้านหนิงอี้เฉิงถึงจะสวยงามมากแต่ทำให้ซูหนานจือเกิดความกดดันอย่างบอกไม่ถูกไม่นานเสียงฝีเท้าที่ยิ่งทำให้เธอกดดันก็ลงมาจากข้างบนเสียงนุ่มอ่อนโยนของหญิงสาวดังขึ้นมาครั้งนี้รบกวนคุณจริงๆคุณซูร่างสูงเพรียวของลู่ซูหวินเดินไปตรงหน้าเธอค่อยๆนั่งลงช้าๆขาสองข้างไขว้ซ้อนกันอย่างสง่างามออร่าที่ทั้งร่างแผ่ออกมาและความหรูหราสง่างามผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวราวกับกำลังประกาศให้ซูหนานจือรับรู้ว่าเธอคือเจ้าของที่นี่ไม่รบกวนค่ะซูหนานจือหลับตาลงเล็กน้อยเสียงเบาลงมาก เธอคือคนโดดเด่นในบาร์ในแง่รูปร่างหน้าตาไม่เคยแพ้ผู้หญิงคนอื่นเลยแต่ครั้งแรกที่อยู่ต่อหน้าลู่ซูหวินเธอรู้สึกด้อยกว่าจากภายนอกสู่ภายในลู่ซูหวินก้มหน้ารินนมให้เธอหนึ่งแก้วคุณซูฉันอยากถามคุณหน่อยทำไมครั้งนี้อี้เฉิงดื่มจนกลายเป็นแบบนี้ได้ฉันเห็นสัญญาในกระเป๋าเขาว่างเปล่าทำไมเขาถึงเมาแม้แต่งานก็ไม่เสร็จคือซูหนานจือตกตะลึงแววตามองเธออย่างหลบเลี่ยงไม่รู้ว่าควรอธิบายกับเธออย่างไรดีขอโทษค่ะฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่เป็นไรค่ะงั้นก็ช่างเถอะลู่ซูหวินเลิกคิ้วยิ้มเล็กน้อยจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมาทันทีดวงตาลึกจ้องมองเธอด้วยความหมายลึกซึ้งคุณซูทำงานอะไรเหรอคะเหมือนไม่เคยได้ยินอี้เฉิงพูดถึงคุณซูมาก่อนเลยฉันทำงานที่บาร์นะคะซูหนานจือหายใจเข้าลึกๆยืนขึ้นมายิ้มให้กับลู่ซูหวินขอโทษนะคะคุณลู่ฉันค่อนข้างเหนื่อยแล้วลู่ซูหวินยิ้มเรียบๆยืนขึ้นแล้วพูดอย่างอ่อนโยนค่ะฉันจะไปส่งคุณที่ห้องนอนขอบคุณค่ะ ซูหนานจือตามหลังเธอเข้าไปในห้องนอนก่อนปิดประตูลู่ซูหวินมองเธออย่างตื้นเขินขณะพูดขึ้นขอโทษนะคะที่เมื่อกี้ถามคุณมากขนาดนั้นคุณต้องรู้สึกไม่สบายใจแน่เลยไม่เป็นไรค่ะซูหนานจือยิ้มขณะส่ายหน้าฉันเป็นแค่อดีตภรรยาของอี้เฉิงก็ไม่มีสิทธิ์ในการถามเยอะขนาดนั้นลู่ซูหวินหุบตาลงยิ้มเล็กน้อยยื่นมือปิดประตูห้องงั้นไม่รบกวนคุณพักผ่อนแล้วฝันดีค่ะซูหนานจือยักหน้าให้เธอเล็กน้อยฝันดีค่ะ ปิดประตูห้องไปซูหนานจือก็เอนกายนอนบนเตียงหายใจเข้าลึกๆนอนบนเตียงที่บ้านหนิงอี้เฉิงเธอหลับตาลงเส้นประสาทตึงเครียดตลอดเวลายากที่จะนอนหลับอย่างอธิบายไม่ได้กลางคืนเริ่มมืดขึ้นซูหนานจือนั่งขึ้นมาสับสนมึนงงขยี้ตาก่อนจะเปิดประตูเดินออกไปต้องการหาน้ำดื่มนิดหน่อยแค่เมื่อเธอผ่านประตูห้องบานหนึ่งฝีเท้าก็แข็งทื่อหยุดทันทีอย่าทำแบบนี้อื้อเสียงครวญครางอ่อนแอของลู่ซูหวินผ่านประตูห้องมาก็ยังได้ยินชัดเจนมากเดี๋ยวมีใครได้ยินอี้เฉิงอย่า ตามมาด้วยเสียงหายใจหอบอันคุ้นเคยของผู้ชายผสมด้วยเสียงหวานของผู้หญิงท่วมท้นเข้ามาในหูซูหนานจืออย่างคลุมเครือซูหนานจือเม้มปากเรียบเรียบแววตาประหลาดใจผสมกับความสุขหนิงอี้เฉิงกับลู่ซูหวินอดีตภรรยากำลังรักใคร่กันอย่างคลุมเครือภายในห้องนอนตัดไม่ขาดหัวใจวาวุ่นถ้าข่าวนี้กระจายออกไปจะทำเงินได้มากเท่าไรนะ ตอนที่12คุณเชื่อเธอไม่เชื่อฉัน อย่างไรก็ตามครั้งนั้นในห้องน้ำหนิงอี้เฉิงก็ไม่ได้ให้รางวัลเธอซูหนานจือหรี่ตายิ้มอย่างมีชัยย่องกลับไปที่ห้องหยิบโทรศัพท์มาบันทึกเสียงแต่แค่ซูหนานจือแน่ใจในเรื่องพลังในการยืดเยื้อของหนิงอี้เฉิงมากเกินไปมือของเธอที่ถือโทรศัพท์ปวดหมดแล้วง่วงเหลือเกินบันทึกไปครึ่งหนึ่งก็ปิดโทรศัพท์กลับห้องไปพักผ่อนอย่างสบายใจ เช้าวันรุ่งขึ้นซูหนานจือถูกผู้ชายแบกขึ้นมาจากเตียงตอนแรกเธอยังไม่ตื่นดวงตางัวเงียเปียกชื้นมองเข้าไปในแววตาโกรธเคืองและลึกซึ้งของผู้ชาย เธอขยี้ตาแซงทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นพูดเสียงทุ้มกี่โมงแล้วใครใช้ให้คุณมาที่นี่เสียงทุ้มเย็นชาของหนิงอี้เฉิงมีความเยือกเย็นลมหายใจที่พ่นออกมาก็เย็นชารดแก้มเธอซูหนานจือยิ้มอย่างใจเย็นเมื่อคืนคุณเมาฉันมาส่งคุณกลับใครใช้ให้คุณมาส่งสีหน้าเขาเย็นเยือกอย่างไม่เห็นด้วยประธานหนิงเมาเพราะฉันจะทิ้งให้คุณอยู่ที่นั่นคนเดียวได้ไงกรามของซูหนานจือถูกเขาบีบแน่นมากแต่ก็ยังยกยิ้มหนิงอี้เฉิงเม้มปากอย่างเพิกเฉยสะบัดเธอออกแล้วหันร่างไปอย่างสงบล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็ไปซะซูหนานจือก้มศีรษะเรียบๆหลังจากลุกจากเตียงไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ลงบันไดไปที่ห้องรับแขกข่าวเช้าปรากฏขึ้นในโทรทัศน์ลู่ซูหวินกำลังยกอาหารเช้าวางบนโต๊ะหนิงอี้เฉิงนั่งข้างโต๊ะอาหารสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดหน้าอกกว้างยืดตรงเล็กน้อยทานอาหารเช้าอย่างสง่างาม คุณซูตื่นแล้วเหรอคะรีบมากินข้าวเช้าสิคะลู่ซูหวินยิ้มเล็กน้อยขณะมองเธอซูหนานจือยิ้มเล็กน้อยไม่ดีกว่าค่ะขอบคุณนะคะคุณลู่ฉันมีธุระต้องไปก่อนเมื่อคืนรบกวนพวกคุณมากแล้วจะไปตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะลู่ซูหวินมองเธออย่างอ่อนโยนในดวงตามีความเกียจคร้านอันอบอุ่นเล็กน้อยบนคอมีรอยปิดบังอย่างจงใจซูหนานจือยิ้มอย่างรู้อยู่แก่ใจดูเหมือนเมื่อคืนพวกเขาจะมีค่ำคืนที่ดีด้วยกัน ใช่ค่ะขอบคุณเมื่อคืนที่ให้อยู่พักนะคะเสียงเบาลงร่างบอบบางของซูหนานจือก็จากไปลู่ซูหวินมองไปที่ทางเข้ายกยิ้มเรียบๆเดินช้าๆไปที่ด้านหลังหนิงอี้เฉิงสองมือโอบรอบไหล่กว้างของผู้ชายจูบลงบนมุมปากบางของเขาคือเธอใช่ไหมอี้เฉิงอะไรหนิงอี้เฉิงไม่ได้ผลักเธอถามขึ้นเรียบๆลู่ซูหวินกอดอกหัวเราะเบาๆคุณปิดฉันไม่มิดหรอกถ้าผู้หญิงคนอื่นใจกล้าเข้ามาในบ้านคุณแบบนี้คุณจะปล่อยเธอไปง่ายๆแบบนี้เหรอ เธอรู้จักหนิงอี้เฉิงดีกว่าใครชายผู้มีนิสัยลึกลับกับภายนอกคนนี้ถ้าให้คนอื่นรู้ที่อยู่ของเขาการตอบสนองของเขาจะไม่ใจเย็นแบบนี้แน่นอนนี่คือเหตุผลว่าทำไมลู่ซูหวินต้องการให้ซูหนานจืออยู่เมื่อคืนนี้เธออยากทดสอบการตอบสนองของหนิงอี้เฉิงลู่ซูหวินได้ยินข่าวลือมานานแล้วบอกว่าข้างกายอี้เฉิงมีหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งอยู่ข้างหมอน3 ปีเหมือน1 วันลู่ซูหวีในกริมฝีปากขึ้นอย่างอ่อนโยนยิ้มอย่างฝาดฝาดผู้หญิงที่มาส่งคุณได้ดึกดื่นต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนอีกอย่างเช้าวันนี้คุณก็ไม่ได้โกรธเธอหนิงอี้เฉิงเอามือเธอออกหยิบเสื้อโค้ทขึ้นมาสวมใส่อย่างว่องไวสายแล้วฉันจะไปทำงานก่อนคุณไปอย่าลืมล็อกประตูอี้เฉิงนี่คุณจะไล่ฉันไปเหรอลู่ซูวินขมวดคิ้วเรียวเล็กน้อยมองเขาสายตาสงบนิ่งคุณเชื่อผู้หญิงคนนั้นแต่ไม่ยอมเชื่อฉันหนิงอี้เฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่าสร้างปัญหาแบบไม่มีเหตุผล งั้นคุณก็สัญญาต่อหน้าฉันสิต่อไปคุณจะตัดขาดกับเธอจริงๆลู่ซูวินขอบตาแดงเล็กน้อยขณะเอ่ยปากฉันก็จะทำให้คุณพอใจได้เหมือนกันคุณก็ห้ามเพิกเฉยฉันอีกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหาผู้หญิงข้างนอกมาเติมเต็มคุณแล้วถูกไหมอี้เฉิง ตอนที่13ไม่ควรเชื่อเธอหนิงอี้เฉิงเหลือบมองเธออย่างห่างเหินราวกับไม่ได้ยินคำพูดเธอฉันไม่มีเวลาคุยกับเธอเรื่องพวกนี้อี้เฉิงคุณต้องจำไว้นะนอกจากฉันไม่มีผู้หญิงคนไหนปฏิบัติกับคุณอย่างจริงใจแล้วเธอก็เหมือนกันแค่ต้องการเงินคุณเท่านั้นแหละลู่ซูหวินตะโกนตามหลังเขาเสียงดังด้วยความกังวลและหนิงอี้เฉิงก็ออกจากประตูไปโดยไม่หันศีรษะกลับมาผู้ช่วยเจ้าก็รอภายในรถเขาแล้วเห็นเขาออกมาด้วยใบหน้าบูดบึ้งก็เปิดประตูรถอย่างเคารพประธานหนิงได้ยินว่าคุณนายกลับมาแล้วเหรอครับ อดีตคุณนายหนิงอี้เฉิงเหลือบมองเขาเอ่ยเตือนอย่างเยือกเย็นใช่ครับผู้ช่วยเจ้ารีบอพอยักหน้ารถแล่นเข้าสู่ถนนสายหลักประธานหนิงเมื่อกี้ผมเห็นคุณซูเดินมาจากคฤหาสน์คุณไม่กลัวเธอเปิดเผยที่อยู่เธอไม่กล้าหรอกหนิงอี้เฉิงมองวิวทิวทัศน์นอกหน้าต่างเรียบหวงแหนคำพูดดุจทองคำผู้ช่วยเจ้าหลับตาไม่พูดอะไรอย่างรู้ทันมองออกว่าวันนี้เหมือนประธานหนิงอารมณ์ไม่ดีอย่างมากแต่ไม่นานนักความสงสัยของผู้ช่วยเจ้าก็กลายเป็นจริงณบริษัทอี้เฟิงกรุ๊ปภายในห้องทำงานท่านประธานชั้น 88 เกิดเสียงปังเอกสารถูกผู้ชายทำลายอย่างรุนแรงบนโต๊ะผู้ช่วยเจ้าไหล่สั่นหุบตาลงมองข้อมูลในเอกสารอย่างระมัดระวังหัวข้อข่าวลือในวันนี้หนิงอี้เฉิงอยู่ห้องเดียวกันกับอดีตภรรยาคาดว่าจะคืนดีกันอีกครั้งตามรายงานข่าวสิ่งที่เผยออกมาอย่างเข้มข้นล้วนเป็นข้อมูลส่วนตัวทุกประเภทของลู่ซูหวิน ผู้ช่วยเจ้าถอนหายใจอย่างปวดศีรษะเขาเคยเตือนประธานหนิงตั้งนานแล้วว่าไม่ควรเชื่อใจผู้หญิงข้างนอกซูหนานจือคนนั้นแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงละโมบโลภมากเพื่อเงินแม้แต่ศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงก็ขายได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงขายข่าวร้ายแรงให้กับสื่อบันเทิงยิ่งไปกว่านั้นเธอยังสามารถสร้างโชคลาภกับมันได้อีกด้วยผู้ช่วยเจ้าหุบตาลงอย่างกังวลเห็นหนิงอี้เฉิงมีสีหน้าปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งซึ่งชั่วร้ายลึกซึ้งและน่ากลัวราวกับจะเกิดภูเขาไฟระเบิดในวินาทีต่อมา สืบให้ฉันว่าเป็นสื่อบันเทิงบริษัทไหนหลังจากนั้นสักพักสายตาหนิงอี้เฉิงก็เย็นเยือกพูดขึ้นอย่างเย็นชารู้แล้วครับผู้ช่วยเจ้าปาดเหงื่อถอนหายใจบังเอิญในขณะนี้หนิงอี้เฉิงก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาผู้ช่วยเจ้าชะลอฝีเท้าโดยไม่รู้ตัวและไม่รู้ว่าใครไม่อยากมีชีวิตกล้าโทรมาหาประธานหนิงในเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ฮัลโหลหนิงอี้เฉิงเอ่ยด้วยเสียงเรียบ ฉันเองค่ะประธานหนิงเสียงหวานปานน้ำผึ้งของซูหนานจือดังเข้ามาในหูเขาหนิงอี้เฉิงยกมุมปากวาดโค้งเย็นชาเล็กน้อยใครให้เบอร์คุณระหว่างพวกเขาไม่มีการติดต่อสื่อสารกันตัวกลางหนึ่งเดียวคือมาดามกู่มาดามกู่ค่ะซูหนานจือตอบอย่างสงบปลายเสียงมีเสน่ห์ทำให้ผู้ชายคันหัวใจเรามาเจอกันได้ไหมคะมีเรื่องอะไรหนิงอี้เฉิงถามเรียบๆจากนั้นก็หัวเราะเยาะนึกขึ้นได้คราวก่อนไม่ได้ให้เงินเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเจ้าโอนไปให้คุณ ไม่ใช่ค่ะประธานหนิงฉันมีเรื่องอื่นซูหนานจือพูดเสียงระมัดระวังฉันก็มีเรื่องจะถามคุณพอดีหนิงอี้เฉิงพูดเสียงทุ้มบ่าย 2 โมงโรงน้ำชาเมืองปิงโรงน้ำชาเมืองปิงซูหนานจือคิดสักพักก็อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลที่เธอทำงานรู้แล้วค่ะประธานหนิงสิ้นเสียงของเธออีกฝ่ายก็ตัดสายไปแล้วซูหนานจือส่องกระจกจัดผมให้เป็นระเบียบสวมหมวกพยาบาลมองผู้หญิงสวยมีเสน่ห์ในกระจกผิวเนียนขาวละเอียดคิ้วสวยขมวดเบาๆเครื่องแบบพยาบาลแนบผิวอย่างหนาแน่นเผยขาเรียวยาวสองข้างมันช่างน่าดึงดูดอย่างง่ายดาย เธอถือนาฬิกาเดินออกไปมาถึงประตูทางเข้าห้องผู้ป่วย VIP แผนกนารีเวชที่นี่คือห้องผู้ป่วยที่มู่หนวนพักผ่อนคุณมู่ยังสบายดีไหมซูหนานจือยิ้มเล็กน้อยขณะผลักประตูเข้าไปมองไปที่หญิงสาวใบหน้าซีดเซียวราวกับกระดาษที่นอนอยู่บนเตียงมู่หนวนกวาดสายตามองค์เธอเสียงแหบพร่าไม่คิดว่าคุณซูเป็นพยาบาลด้วย ซูหนานจือยืนข้างเธอคัดลอกสถิติกับเครื่องมือขณะที่ถามไปด้วยคุณมู่รู้สึกยังไงบ้างคะฉันรู้ฉันแท้งแล้วคุณซูต้องแอบดีใจใช่ไหมละมู่หนวนไม่ตอบแต่กลับยิ้มเยาะเธอปลายปากกาซูหนานจือชักงักเล็กน้อยรอยยิ้มยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคุณมู่กังวลมากไปแล้ว